สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอราจารย์ทพยากรนะครับ
สนับสนุนโดย
สหวิทยาโหรา และท่านอาจารย์โอ
อืม
ผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุด พิเศษ นะ มาเหมือนเดิมครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในทุกๆรอบ ท่านอาจารย์โอ ของเราเนี่ย นะ ท่านก็ได้เป็นประธานมาหลายสิบสมัยแล้ว นะ ติดต่อดูดวง กับท่านอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ เอา มาครับนะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถาม
เรียกอาจารย์โอตลอดเวนะคะ อาจารย์ท๊อป มาใครเข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามนะคะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธาน ในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานสูงสุด
อาจารย์ท๊อปเนี่ยแหละค่ะ เป็นระดับ หมอดูญาณสัมผัส จิตสัมผัส สื่อเทพ สื่อวิญญาณ สื่อเจ้ากรรมนายเวร สื่อเจ้าที่เจ้าทาง สื่อระลึกชาตินะคะ
อืม
ใครที่อยากดูสัมผัสจิตรบกวนดูส่วนตัวทักแชทมีค่าครูนะคะ ท่านใดที่สนใจดูดวงไพ่ยิปซีเข้ามาได้นะคะ ในไลฟ์สดนี้นะคะ เราจะดูดวง ด้วยไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปเท่านั้นนะคะ การงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ส่วนเรื่องสัมผัสจิตกับตัวองค์ตัวเทพนะคะ รบกวนดูส่วนตัวทางแชทมีค่าครูนะคะ
ครับนะสวัสดีนะครับทุกท่าน
มาดูดวงคนละหนึ่งคำถามกันค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ คนทยอยเข้ามาแล้วนะคะ ใครพร้อมนะคะ จะดูดวงไพ่ยิปซีเรื่องทั่วๆไปกับเรานะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ถามมาได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะ แล้วค่อยพิมพ์
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะโดยมีท่านอาจารย์โอท่านท่านอาจารย์โอทำเสียงเงี้ยแชร์แล้ว
อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละค่ะ
นะ
อาจารย์อาจารย์ท็อปผู้มี
อ่าเข้ามา
อะไรคะ
ผู้มีพุงเป็นอาวุธนะเออมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชีเรน ตามด้วยเคนแถม
พุงแน่นๆย้อยๆ
ถามกันเข้ามาได้
อ่าใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยค่ะ อาจารย์เขาไม่ต้องพิมพ์หรอก เดี๋ยวจะได้มีคนพิมพ์ถามมาไง นะคะ
กดแชร์ออกไป คนละเก้าพัน เก้าเลยนะท่านอาจารย์โอทำเสียง เก้าสิบเก้าแชร์เท่านั้นนะ
หรืออาจารย์ท็อปจะบอกว่าคนละหนึ่งแชร์ก็ได้นะคะ แชร์ไปเป็นค่าครูนะคะแล้วก็ขอให้พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามมาให้ครบเลยนะคะ
อืม
ตอนนี้โอแชร์ไปหมดแล้วนะท็อปยังเหลือแชร์อะไรอยู่อะ
นี่ไงยังเหลือแชร์ในเครื่องนี้อยู่ไงตั้งเยอะแยะ
อ่ะ
นะ กดแชร์ออกไปเซ่
เอามาแล้วค่ะคนแรก แชร์แล้วค่ะบีสิ่งที่อยู่ด้วยใช่เด็กไหมคะ
ไม่ดูครับ
คำถามสัมผัสจิตดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษานะคะ ที่ที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ สัมผัสจิตรบกวนดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นค่ะ ถามมาใหม่นะคะ ถ้าเกิดแชร์แล้วไม่ตอบให้ถามมาใหม่คำถามที่ตอบได้นะคะ ในหน้าหน้าไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ แชร์แล้วค่ะอยากถามค่ะ แฟนหนูจะได้ไปทำงานเกาหลีไหมคะหรือถามเรื่องแฟน
ไม่ดูครับคนแฟนครับ
เอาเรื่องตัวเองสิคะ
นะ
แชร์แล้วค่ะไม่ได้แชร์นะคะ คุณยังไม่ได้แชร์นะคะ
ยังไม่ได้แชร์นะครับนะ
คุณป๊อปความรักจะมีรักเข้ามาไหมคะ คุณไม่ไม่รู้ว่าโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ
ไม่ได้แชร์ให้ด้วยนะน่ะ
ไม่ได้แชร์ให้ขอขอให้แชร์ก่อนนะคะ แชร์สาธารณะนะคะ แชร์แล้วตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะเป็นรูปลูกโลกนะคะ คุณ
แชร์แล้ว
คุณอาร์มแฟนที่ทะเลาะมาสี่เดือนจะกลับมารักกับผมอีกหรือเปล่าครับ หนึ่งคำถามนะคะ
เออ
ผมต้องทำอย่างไรครับ อีกสองคำถาม
ไม่ดูครับ ดูแค่ทีละหนึ่งคำถามพอ
เอางี้คุณอาร์มคุณอาร์มถามมานะคะ ว่าคุณอาร์มอยากจะรู้เรื่องอะไรมากที่สุดนะคะ ระหว่าง จะกลับมารักกันอีกหรือเปล่า หรือว่าจะทำยังไงให้แฟนกลับมานะคะ แต่ว่า ประเด็นหลักมันอยู่ที่เขาจะกลับมาไหมนั่นแหละนะ <coughs>
กดแชร์ออกไป
แชร์แล้วค่ะ อะไรคะ อะไรอยู่มาบอกว่าแชร์แล้ว ถามไปหรือยัง
อินมหาเสน่ห์
คุณแบมก็ไม่มีคำว่าผู้แชร์นะคะ แชร์ก่อนไลค์ก่อนเป็นค่าครู แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วบีสามวันนี้ความรักจะดีไหมคะ ไม่รู้โสดแต่งงานหรือมีแฟนนะ
อ่ะเราดูให้เหมือนเด็กๆครับไม่มั่นคงครับ
ก็ถือว่าความรักมีค่าสำหรับคุณนะคะ
อืม
เป็นอะไรที่เราไม่รู้ว่าโสดแต่งงานหรือเราจะตอบยังไงเขาให้ความรักสั้นๆอย่างเงี้ย
เอาไปแค่นั้นแหละจบละ
แชร์แล้วค่ะความรัก เอ่อ คุณธนพรน่ะนะคะ คุณธนพรถามอีกคนนึงไม่ได้ให้ชื่อเล่นมา
อืม
แชร์แล้วค่ะความรักเป็นไงบ้างคะกับแฟนคนนี้
คุณเอาอยู่ครับ
เขาบอกว่าเป็นความรักที่ผู้หญิงต้องเป็นช้างเท้าหน้านะคะ
แชร์แล้ว
เออเดี๋ยวนะ คุณจะขายลำไยเนี่ยค่ะ คุณต้องบอกเขาว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
จะขายลำไย อ่ะชื่ออะไรกระโดกกระเดกกระเดก
เขาถามว่าจะได้ราคาที่ตั้งไว้ไหมคะ หนึ่งคำถาม
เออ
คำถามที่สองคือจะขายได้เร็วๆ จะได้ขายเร็วๆนี้ไหมคะ คุณจะเอาคำถามไหนคะ ถามมาเพียงหนึ่งคำถามนะคะ เพราะใช้ใบไพ่ใบเดียวตอบนะคะ
แชร์แล้ว ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้สิริกรอภิรัตน์
ดูดวงส่วนตัวนะคะไพ่ยิปซี
ข้างล่างยิ่งหนักใหญ่เลยไม่มีแชร์
ไพ่ยิปซี ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ส่วนข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซี ดูเรื่องทั่วไปนะคะ ไม่สัมผัสจิต ไม่ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สำหรับตรวจองค์ตรวจเทพและสัมผัสจิตมีค่าครูนะคะ
มาแล้ว
ต้องมาทักส่วนตัวนะคะ
นัดมาอ่านให้นัด
คุณนัทคนที่เราคุยอยู่เขาชอบเราจริงๆไหมคะ แชร์แล้ว
แชร์แล้
อ่ะเร็ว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 
ว ไม่ได้ชอบจริงอ่ะไพ่มันว่างั้นนะอืม
ระวังทะเลาะกันนะคะ
อืมอ่ะมา
แชร์แล้วครับ เวียจะได้เป็นแฟนกับชมพู่ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวดูให้นะ ยังครับผู้หญิงเขาตั้งแง่อยู่ครับ
ยากมาก ยากมากเลยคุณคุณจีบยากค่ะ
ไพ่ผู้หญิงตั้งแง่
เอาแต่ใจ
แชร์แล้ว
พูดบ้างไม่ได้เลย แชร์แล้วตลอดเลย บังฟังบังเสียงโอ้หมดเลย
อาจารย์โอ้
อ่าไม่พูดแล้ว
โอ้มีน้อยใจด้วยเดี๋ยวนะโบกมือดิ
โอ้เจ็บเจ็บ
โอ้โทษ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 
โอ้ย
โทษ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 
โอ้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 ไม่ไหวอะท็อปโอ้ย
เออ อ่ามา
คือคือไหล่โอ้เอ็นหัวไหล่มันฉีกอยู่นะ
แปล เออเออโทษที
กายภาพทุกวันเลยค่ะ
เออ
แชร์แล้วค่ะพี่จะได้เป็นแฟนกับชมพู่ไหมคะถามไปแล้ว
เออ
แชร์แล้วค่ะแปรแปรใช่ไหม
เออ
ราคาที่แจ้งคนซื้อไปเขาจะตกลงซื้อไหมคะ
เอาเป็นว่าตกลงซื้อไหมแค่นี้นะเขาไปคิดดูก่อนครับยังไม่แน่นอนครับพูดตรงๆนะ อืม
เขาต้องคิดพิจารณาแล้วก็ละเอียดถี่ถ้วน
ให้เกินสามวันนี้
คือคิดนานเลยอะกว่าจะตัดสินใจแล้วเขาก็ยังไม่ตัดสินใจด้วยนะคะ
อืม แชร์แล้ว ท่านอาจารย์โอมีอะไรจะกล่าวใครที่อยากเรียนไพ่ยิปซีหรือใครที่อยากเรียนหลักสูตรไพ่ยิปซี หลักสูตรระยะสั้นกับอาจารย์โอเพียงสิบเพียงเท่าไหร่เพียงหกวันใช่ไหม
อืม
เพียงหกวันติดต่อสอบถามได้ที่อาจารย์โอ
หกวันวันละสองชั่วโมงค่ะอ่าแฟนที่ทะเลาะมาสี่เดือนเขาจะกลับมารักกับผมอีกหรือเปล่าครับ
ผมดูแค่สามวันนี้นะยังครับยังแข็งกันอยู่ครับ นะ
เครียดมากทุกข์มากเลยค่ะ นะกับคนเนี้ย
นะเออ
เป็นอย่างนี้ต่อไปอีกสามวัน
เออไพ่มันบอกว่ายังอ่ะ
อยู่ในระยะเวลาที่ตึงเครียดแล้วก็ ต้องทนทุกข์ทรมานนะคะ ทรมานใจ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
โอ้หนูว่าจะเกิดเรื่องดีๆกลับกลายว่าโอ้ต้องเจ็บตัวเลย
เจ็บตัว โอ้ มาเดี๋ยวดูได้กี่นาทีแล้วเนี่ย
วันทั้งวันเขาทำมากี่ครั้งเขาไม่เคยเอาดึงแขนโอ้แบบนี้เลยนะ กี่นาทีสิบเอ็ดนาที
เอาละเดี๋ยวผมก็จะไปละถ้าไม่มีใครถามนะ <coughs> ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์จัดคิวนะอาจารย์โอมีหน้าที่จัดคิว Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก หก ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอากิ๊ก
แชร์แล้วกิ๊กคนที่คุยอยู่เขาชอบเราไหมคะ
ก็พัฒนาได้ใช่ไหม ท่านอาจารย์โอว่าไง
ชอบเหรอมันมันไม่ได้เป็นไพ่ชอบอ่ะ
มันเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์เฉยๆอ่ะใช่ไหม มันยังไม่ชอบอ่ะนะไพ่มันไม่ถึงกับชอบเพราะมันเพราะว่ามันเป็นการเหมือนกับคุยเพื่อให้รู้จักกัน
อืม
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ เป็นผู้ตีความ ท่านอาจารย์โอก็จะไปแล้ว นะไปแล้วครับสวัสดีครับ